เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าหากสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน อย่างก้อนเมฆเนี่ยเกิดตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของตัวเองขึ้นมา เรื่องราวมันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันในนิทานเรื่อง ก้อนเมฆผู้ตามหาความหมายนี่แหละครับ ลองจินตนาการตามกันดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจู่ๆก้อนเมฆก้อนหนึ่ง ที่เคยแค่ลอยไปลอยมาแบบ ไม่มีจุดหมาย เกิดสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะ การมีอยู่ของเราเนี่ยมันมีความหมายอะไรกันแน่ แล้วก็ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อไปตามหาคำตอบนั้นด้วยตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากคำถามเล็กๆ ในใจของตัวละครเอกของเรานี่แหละครับ ที่รู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นแค่ก้อนเมฆธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เอาล่ะครับ บนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล มีก้อนเมฆสีขาวปุยน่ารักอยู่ก้อนหนึ่ง ชื่อของเขาก็คือปุยเมฆ แต่ว่านะ ในขณะที่เพื่อนๆก้อนเมฆก้อนอื่นดูจะแฮปปี้กับการลอยไปเรื่อยๆ เจ้าปุยเมฆกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างขาดหายไปในชีวิต คือสิ่งที่ทำให้ปุยเมฆรู้สึกต่างออกไปเลยเนี่ยก็คือมุมมองที่เขามีต่อโลกรอบตัวครับ เขารู้สึกว่าตัวเองก็แค่ลอยไปลอยมาแบบไม่มีแก่นสารอะไรเลยอะแต่พอลองมองลงไปข้างล่างนะ กลับเห็นว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันดูมีเป้าหมายของมันไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนกที่กำลังโบยบิน ต้นไม้ที่คอยให้ร่มเงา หรือว่าแม่น้ำที่ไหลมุ่งหน้าสู่ทะเล ทุกอย่างล้วนมีความหมายในแบบของมันเอง และไอ้ความรู้สึกเบื่อเนี่ยแหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญ เป็นความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่อยากเป็นแค่ก้อนเมฆที่ลอยไปลอยมาอย่างไร้ค่าอีกแล้วนะ ความคิดนี้เองที่ผลักดันให้เขาต้องออกไปตามหาความหมายของตัวเองให้เจอ เอาล่ะ ปุยเมฆก็เลยตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งที่เรียกว่า การทำประโยชน์ แต่เส้นทางสายนี้ขอบอกเลยว่าได้ไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้เลยแม้แต่น้อย ที่แรกที่เขาไปเลยนะครับ ก็คือภูเขาหิมะ เขาพยายามจะช่วยชาวบ้านแถวนั้นที่กำลังขาดแคลนน้ำแต่ด้วยความที่อากาศมันหนาวเหน็บเกินไปนะครับ มันก็เลยทำให้เขากลายเป็นฝนไม่ได้ กลายเป็นว่าความพยายามครั้งแรกเฟลครับ ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย แต่ปุยเมฆก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เขาเดินทางต่อไปยังทะเลทรายที่ร้อนระอุ แล้วก็พยายามอีกครั้งอย่างสุดกำลังเลย แต่สุดท้ายพลังของเขามันก็ยังไม่มากพอที่จะสร้างฝนที่ชุ่มฉ่ำให้เกิดขึ้นได้อยู่ดี พอเจอล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ ปุยเมฆก็เริ่มรู้สึกสิ้นหวังแล้วล่ะครับ เขารู้สึกว่าตัวเองนี่มันช่างไร้ประโยชน์เสียเหลือเกิน เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ แต่แล้วในจังหวะที่เขากำลังจะถอดใจพอดีเป๊ะเลยเนี่ย ก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นครับ ซึ่งสิ่งนี้ได้กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลย แล้วเขาก็ลอยมาเจอเข้ากับหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่กำลังเผชิญกับภัยแล้งอย่างหนักหน่วง ภาพที่เห็นนี่มัน โอ้โห มันคือผืนดินที่แห้งแตกกระแหงเลยครับ ต้นไม้ก็แห้งตาย แถมยังเห็นความสิ้นหวัง อยู่ในแววตาของผู้คนเต็มไปหมด และในตอนนั้นเองครับ เขาก็ได้ยินเสียงคำอธิษฐานของเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ๆ คนหนึ่งที่พูดออกมาเบาๆว่า ขอฝน แค่หยดเดียวก็ยังดี เป็นแค่คำพูดง่ายๆ สั้นๆ แค่นั้นเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามันสั่นสะเทือนหัวใจของปุยเมฆอย่างรุนแรงเลย ทีนี้คำถามก็คือ เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับความต้องการที่มันแท้จริงขนาดนี้ ปุยเมฆที่เคยล้มเหลวมาตลอด จะตัดสินใจทำยังไงต่อไป และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดให้กับคนอื่น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นเป็น 3 ขั้นตอนครับ ขั้นแรกเลยนะ เขารวบรวมพลังกับเพื่อนก้อนเมฆก้อนอื่นๆ ที่อยู่ใกล้เคียง จากนั้นเขาก็ยอมโอบรับการเปลี่ยนแปลง ยอมเปลี่ยนตัวเองจากสีขาวสวยๆ กลายเป็นสีเทาเข้ม และสุดท้ายเขาก็พร้อมที่จะสละตัวเองเพื่อกลั่นออกมาเป็นสายฝนครับ และแล้วในที่สุด ความพยายามของเขาก็สำเร็จครับ ฝนเม็ดแรกโปรยปรายลงมาสู่พื้นดินนำความชุ่มชื้นและความหวังครั้งใหม่กลับคืนมา การสละตัวเองครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการจบสิ้นนะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ต่างหาก เป็นการเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต สายฝนที่ตกลงมาเนี่ย โอ้โห มันเหมือนกับชุบชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านเลยครับ ต้นไม้กลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งภาชนะของชาวบ้านก็เต็มไปด้วยน้ำ เรียกได้ว่าชีวิตได้กลับคืนสู่ผืนดินแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ปุยเมฆไม่ได้หายไปไหนนะครับ เขาแค่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักร และเมื่อเขากลับมาเป็นก้อนเมฆอีกครั้ง เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ใช่ก้อนเมฆสีขาวที่อ่อนแอเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เป็นก้อนเมฆสีเทาปนขาวที่ดูแข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา และนี่แหละครับ คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ปุยเมฆได้เรียนรู้ เขาเข้าใจแล้วว่า ความหมายของการเป็นก้อนเมฆน่ะ มันไม่ใช่แค่การลอยอยู่อย่างสวยงามเฉยๆ แต่มันคือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการให้ เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรแห่งชีวิตนั่นเองครับ เรื่องราวของปุยเมฆเนี่ยก็เลยสอนให้เราได้เห็นว่า บางครั้งความหมายของชีวิตมันก็ไม่ได้อยู่ที่การเป็นตัวของตัวเองอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการที่เรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีให้กับคนอื่น แล้วตัวเราล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อค้นหาความหมายของตัวเองแล้วหรือยัง